เราจะมาซักขจัดคราบผ้าเช็ดมือกันนะคะ ลูกค้า อย่ามองผ่านนะคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆ ทั้งราทั้งสกปรกฝังลึกเลยนะคะ เราจะใช้คู่เก่งนะคะ น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเล คู่นี้นะคะ แช่ซักขจัดคราบ น้ำเหลือนะคะ เอาน้ำที่ใช้ซักผ้า สะอาดสะอาดไปแล้ว เอามาซักผ้าเช็ดมือต่อเลยนะคะ แช่ซักขจัดคราบนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันนะคะ ว่าจะสะอาดไหม ราจะหลุดไหม คราบสกปรกฝังลึกจะหลุดไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่แช่คู่เก่งนะคะ ที่ผ้าเช็ดมือนะคะ กับน้ำที่เหลืออยู่ในถังซักผ้านะคะ ลูกค้า เห็นไหมคะ คราบสกปรกคราบราที่ติดที่ผ้าเช็ดมือก็หลุดออกไปแล้วนะคะ แช่ซักขจัดคราบเชื้อโรคเชื้อราได้นะคะ คู่เก่ง สะอาดหมดจดเลยนะคะ คราบสกปรกฝังหรือคราบสกปรกต่างๆก็หลุดออกไปแล้วนะคะ นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำนะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ